พี่อ่านเราทำไปเพราะอะไรครับพี่ชี้แจงได้นะครับพี่ได้ตั้งใจไหมครับ
เดี๋ยวโอ้ย
เออ
แถลง
ผมพนักงานสอบสวนของคดีครับเชิญครับ
เราเราจับได้มานานยังพี่ว่าว่าเขามีอะไรกับแฟนเราอะครับ
ตอนนี้
อันนี้เราทำไปเพราะอะไรพี่ชี้แจงได้นะพี่สักนิดนึงอะครับ
เรายัง เรายังเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะ
เออ
ยังไม่ตอบก็ได้
ยังยังยังไม่ตอบดีกว่า
อยาก อ๋อยังไม่ขอตอบเนาะพี่อันนี้แฟนพี่เกี่ยวไหมครับพี่
เดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
แฟนพี่มีส่วนเกี่ยวข้องในในเรื่องไหนนะครับ
ขออนุญาตนะเดี๋ยวขอสอบแป๊บนึงเดี๋ยวขอสอบก่อนค่อยมา
นักข่าวนักข่าวขออนุญาตอยู่ข้างนอกนะครับขออนุญาตอยู่ข้างนอกนะครับ
แฟนรู้เห็นด้วยไหมครับพี่
ขอแป๊บนึง
มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
ขอขอขออนุญาตสอบครับขออนุญาตสอบครับ
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับไม่ได้นัดแนะเลยเนาะ
ไม่
เหตุครั้งนี้เราตกใจพี่ที่แกไปก่อเหตุอย่างนี้อะครับ
ใจ
อืมเรากับทางคนตายเป็นอะไรกันพี่ขอขอถามให้พี่เปิดใจให้ฟังหน่อยครับ
รู้จัก คนรู้จักกัน
รู้จักกันถึงขั้นเป็นอ่าคนสนิทคนรู้ใจไหมครับ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อืมเห็นว่าอ่าคนก่อเหตุก็พยายามเคยก่อเหตุแบบทำกับน้องชายพี่มาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แกขี้หึงมากไหมพี่
ไม่
อืมพี่ตอนอยู่ในเหตุการณ์เราได้เปิดห้องให้แกเข้ามาไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามาเลย
อืม ยืนยันให้ทีมข่าวฟังหน่อยครับพี่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ล่อให้มานะพี่เนาะ อันนี้เราไปรับเขาที่บ้านไหมครับ ตอนนี้เครียดไหมพี่ได้ให้ปากคำไปแล้วเครียดอยู่ไหมครับ
ไม่ครับก็คือเดี๋ยว มีอะไรไหม
ชี้ชี้แจงในสิ่งที่พี่อยากพูดสักประเด็นสองประเด็นก็ได้พี่ว่า
ที่ผมบอกไปแล้วเบื้องต้นนะครับ
เราจับได้นานยังครับพี่อันนี้
เดี๋ยวผมให้การในชั้นในในนี่ดีกว่าดีกว่าเพราะว่า
อืม อยากรู้ว่าว่าแฟนเราเนี่ยกับทางคนนั้นเนี่ยเป็นอะไรกันพี่
แต่เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอพี่ทำไมถึงต้องต้องต้อง
ผมไม่ได้เลิกกันครับ
อืม
ยังส่งมีใบสมรสกันอยู่
โอเคครับ
เราทราบปมปัญหาไหมเพราะว่าลูกชายรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ได้นานยังครับ
ประมาณสามวันครับ
อืม
ที่รู้จักกันครับ
รู้จักกันทางไหนครับพ่อ
ทางที่เขาไปเที่ยวกันในกลุ่มครับ
อืม
จาก ญาติอีกคนหนึ่ง
อ๋อรู้จักผ่านญาติแต่ว่ารู้จักกันเนี่ยในนามอะไรพ่อเพื่อนกันหรืออะไร
ครับ เพื่อนครับรู้จักเพื่อนครับ
อืม ครับพอวันที่ลูกจะมามาที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ลูกได้บอกก่อนไหมครับว่าจะไปกับเพื่อนคนนี้
บอกให้แม่เขาครับ ผมไม่ได้บอกให้ผม
ลูกชายบอกว่ายังไงบ้าง
บอกว่าเออจะออกไปนอกบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยหาเพื่อนหาอะไร
อืม ผู้หญิงคนนี้เราเคยเจอหน้าเขาไหม
ไม่เจอครับ ไม่เคยเจอเลยอยากเห็นหน้าเหมือนกันครับ
อืมทำไมถึงอยากเห็นหน้าเขาครับพ่อ
เหมือนโดนหลอกลวงหลอกลูกผมมาครับ
อืมคือในข่าวเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างอย่างเช่นว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุทำไมถึงมาพักห้องที่ติดกับรั้วห้องลูกชายนี่ก็สงสัยไหมครับ
ใช่เหมือนหลอกหลอกหลอกลวงลูกผมมาครับ
อืม
ใช่ไหมทำไมผู้ชายเขาต้อง มาจองห้องก่อน
อืม
ใช่ไหมผมสงสัยตรงนี้ครับ
อืมอยากถามผู้หญิงคนนั้นว่ายังไงครับ
อยากถามผู้หญิงคนนั้นว่า วางแผนให้ฆาตกรรมให้เอาลูกผมมาตายตรงนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
ครับ ปกติเองน้องเป็นคนยังไงบ้างพ่อที่ผ่านมา
น้องเป็นคนดีมากครับ ครับ
อืม
ไม่ ติดยาเสพติดไม่ทำแต่งานครับเหล้าก็กินเป็นบางครั้งครับ
อืม
เขาทำงานก็กลับเป็นเวลาครับ
ไปเที่ยวกับผู้หญิงคนนี้บ่อยไหมพ่อในระยะเวลาสามวันที่ผ่านมา
เพิ่งผมเพิ่งรู้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
อืม ครับ เราคาดการณ์ว่าตอนที่เขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพ่อผู้หญิงคนนั้นเขารู้เห็นเป็นใจไหมหรือว่ายังไง
ผม มั่นใจว่าเขารู้เห็นเป็นใจครับ
อืม
ผมอยากเจอผู้หญิงคนนี้
อืม เห็นว่าเขาก็กำลังอยู่ข้างในกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเราจะรอเจอเขาไหมหรือว่ายังไงพ่อ
อยากเจอมากเลยครับ
อืมเจออย่างเดียวหรือว่าถามอะไรบ้างครับ
อยากจะถามเขาว่าเพราะอะไรหลอก หลอกลวงลูกผมมาทำไมแบบนี้
อืมคือพ่อยังติด
ลูกผมทำอะไรให้
อืม โหดเหี้ยมเกินไปพ่อคนก่อเหตุ
ครับโหดเหี้ยมเกินไปครับ มันทำทำเกินไปครับ
อืมเห็นว่าประวัติ
จนต้องมาตายแขนเขาเหรอลูกผมเนี่ย
เห็นว่าประวัติเขาก็โชกโชนด้วยเรื่องพยายามฆ่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม อยากให้รับโทษยังไงบ้างครับ
อยากให้รับรับโทษหนักๆเลยครับ
อืม ลูกชายเป็นยังไงบ้างพ่อที่ผ่านมาเขาเขาแบบ มีแบบลางสังหรณ์อะไรเกี่ยวกับเขาไหมครับ
ไม่มีเลยนะเรื่องรางสังหรณ์ก็ไม่มีกับผมด้วยครับ
น้องทำงานอะไรพ่อเป็นเสาหลักของเราไหม
ครับผมสามารถบอกที่บ้านเลยก็ได้ว่าได้เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวครับ
อืม เสียใจด้วยนะครับพ่อนะ
ครับ